สวัสดีครับนักเรียนชั้นม หนึ่ง ที่รักทุกคน วันนี้กลับมาพบกับคุณครูประจักษ์น้อยเหนื่อยนะครับและในวันนี้ครับนักเรียนเราจะมาเรียนรู้กันต่อในเรื่องของชนิดและหน้าที่ของคำในประโยคนะครับซึ่งในคาบเรียนนี้เนี่ยถ้าเรานับนะนับคาบเรียนของชนิดและหน้าที่ของคำเนี่ยเป็นคาบเรียนที่สี่แล้วนะครับและครูให้นักเรียนกลับไปเดาใจครูใช่ไหมว่าวันนี้ครูจะสอนเรื่องอะไรและในวันนี้ครับเราจะเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องราวของคำช่วยกริยาคำนี้อ่านว่ากริยาไม่ใช่กิริยานะกิริยาคืออาการกระทำถูกไหมแต่กริยาเป็นชนิดและหน้าที่ของคำในประโยคนะครับหลังจากเรียนวันนี้เสร็จแล้วนักเรียนต้องได้อะไรบ้างอย่างแรกก็คือนักเรียนต้องสามารถวิเคราะห์ชนิดของคำ ช่วยกริยาเน้นนะวิเคราะห์ชนิดของคำช่วยกริยาแล้วก็วิเคราะห์หน้าที่ของคำช่วยกริยาที่ปรากฏอยู่ในแต่ละประโยคได้แต่ละประโยคได้นะครับนักเรียนครับคำถามชวนคิดนักเรียนรู้หรือไม่ว่ารู้หรือไม่ว่าคำช่วยกริยาคืออะไรและมีลักษณะอย่างไรรู้ไหมเอ่ยรู้ไหมครับให้เวลาคิด เอาสัก สิบวินาทีจับเวลาครับ หมดเวลาแล้วนะครับนักเรียนและเรื่องราวหลังจากนี้ไปเราจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับคำช่วยกริยากันเอ๊ะแต่ครูยังไม่บอกดีกว่านะครับว่าเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาเรียนรู้ผ่านตัวอย่างมาเรียนรู้ผ่านประโยคแล้วให้นักเรียนเนี่ย สกัดออกมาเป็นความรู้ตัวเองว่าแท้ที่สุดแล้วเนี่ยคำช่วยกริยาคืออะไรครับนักเรียนครับนักเรียนลองเลือกคำต่อไปนี้นะครับแล้วไปเติมลงในประโยคให้เป็นประโยคที่มีใจความสมบูรณ์ โอเคไหมเดี๋ยวมาเติมคำลงในประโยคกันก่อน มีคำว่าอะไรบ้างมีคำว่าจะคำว่าต้องคำว่ามักคำว่าถูกนะครับ มีทั้งหมดสี่ประโยคด้วยกันประโยคแรกคือผลไม้ลูกนี้จุดจุดจุดสุกแล้วเอ๊ใช้คำไหนดีนะผลไม้ลูกนี้ จะสุกแล้วต้องสุกแล้วมักสุกแล้วหรือว่าถูกสุกแล้วและคำตอบของประโยคที่หนึ่งก็คือผลไม้ลูกนี้จะสุกแล้วนะครับส่วนประโยคที่สองมีนาจุดจุดจุดตีแขนเบาๆ อะไรดีนะมีนา ต้องมักหรือว่าถูกและคำตอบก็คือ มีนาถูกตีแขนเบาๆนั่นเองครับมีสองประโยคเหลืออีกสองประโยคให้เวลาห้าวินาที ไม่ต้องจับเวลาครูนับหนึ่งถึงห้าเลยนักเรียนนักเรียนนักเรียนเติมเลยครับนับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่และนับห้าหมดเวลาครับพวกเราพวกเรานะครับต้องแก้ไขภาวะโลกร้อนอย่างจริงจังและประโยคสุดท้ายนะคะก็ต้องตอบว่าพ่อมักรับประทานข้าวต้มตอนเช้านะครับนี่คือ คำที่นำมาเติมในประโยคที่สมบูรณ์แล้วนักเรียนสังเกตนะตัวสีแดงๆ พยัญชนะตัวสีแดงๆ ครูเน้นสีแดงๆมาให้มีคำว่าจะคำว่าถูกคำว่าต้องคำว่ามักเอ๊ะมันจะมีอะไรซ่อนอยู่ในตัวสีแดงๆหรือเปล่านะ มาดูกันต่อเลยดีกว่า คำใดในประโยคเป็นคำกริยาบ้างอืมคำใดในประโยคเป็นคำกริยาบ้าง คำไหนเอ่ย ประโยคที่หนึ่งผลไม้ลูกนี้จะสุกแล้วคำไหนเอ่ยคำว่าสุกถูกไหมครับมีนาถูกตีแขนเบาๆคำว่าตี พวกเราต้องแก้ไขคำว่าอะไรเอ่ยคำว่าแก้ไขและสุดท้ายนะครับพ่อมักรับประทานข้าวต้มตอนเช้านั่นคือคำว่ารับประทานนั่นเองแสดงว่าในสี่ประโยคนี้คำว่าสุกคำว่าตีคำว่าแก้ไขและคำว่ารับประทานเป็นอะไรเป็นคำกริยาแต่นั่นไม่ใช่สิ่งสำคัญในวันนี้สิ่งสำคัญของเราเรากำลังจะพูดถึงเรื่องคำช่วยกริยา คำช่วยกริยาแล้วมันเป็นอะไรนะมันเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันต่อนะครับนักเรียนครับคำที่นำมาเติมอยู่ในตำแหน่งใดของประโยคคำว่าคำที่นำมาเติมก็คือตัวสีแดงๆใช่ไหม ตัวสีแดงๆนี้อยู่ในตำแหน่งใดของประโยคลองสังเกตสิ ตอบได้ไหมเอ่ย และและและคำตอบก็คืออยู่หน้าคำกริยาไงครับสุกตีแก้ไขรับประทานเป็นคำกริยาคำว่าจะมาอยู่หน้าสุกจะสุกถูกตีต้องแก้ไขมักรับประทานคำตัวสีแดงหรือคำเหล่านี้จึงอยู่หน้าคำกริยาของประโยคนั่นเองนะครับ ต่อมาคำนักเรียน ถ้าตัดข้อความหลังคำที่นำมาเติมประโยคจะเป็นอย่างไรงงละสิตัดยังไงดูตัวอย่างผลไม้ลูกนี้จะสุกแล้วหนูตัดข้อความที่อยู่หลังคำที่นำมาเติมคือหลังตัวสีแดงๆอ่ะตัดทิ้งเหลือผลไม้ลูกนี้จะ ประโยคเป็นยังไงอ่ะ ไม่ชัดเจนถูกไหมครับพอไม่ชัดเจนเสร็จปุ๊บก็ไม่ใช่ประโยคแล้วนะครับ ก็เลยเฉลยว่า ถ้าเราตัดปุ๊บ ถ้าเราตัดปุ๊บ มันก็จะเกิดอะไรเกิดความไม่ชัดเจนและสื่อความหมายไม่เข้าใจนั่นเองนะครับ นักเรียนดูต่อนะ คำที่นำมาเติมมีความสัมพันธ์กับคำกริยาในประโยคอย่างไร ผลไม้ลูกนี้จะสุกแล้วแต่ถ้าไม่เติมผลไม้ลูกนี้สุกแล้วเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหรือยัง หรือกำลังเกิดหรือเป็นอนาคตอืมสังเกตนะดูดูคำพอมาเติมนะผลไม้ลูกนี้จะสุกแล้วกับผลไม้ลูกนี้สุกแล้วนักเรียนคิดว่าประโยคไหนเกิดขึ้นแล้ว เก่งมากประโยคที่สองผลไม้ลูกนี้สุกแล้วถูกไหมครับ มีนาถูกตีแขนเบาๆพวกเราต้องแก้ไขภาวะโลกร้อนกับพวกเราแก้ไขภาวะโลกร้อนอะไรเกิดขึ้นแล้ว ก็ต้องเป็นประโยคที่สองนะครับนั่นจึงหมายความว่า คำที่นำมาเติมหรือคำตัวสีแดงครับนักเรียนมีความสำคัญกับคำกริยา ดังต่อไปนี้นั่นก็คือใช้ประกอบคำกริยาเพื่อบอกเวลาที่เป็นอดีต ปัจจุบันหรืออนาคตถูกไหมครับจะบอกอดีตปัจจุบันหรืออนาคตก็ได้นะครับเป็นการบอกการคาดคะเนก็ได้หรือเป็นการแสดงการขอร้อง การบังคับ แสดงให้ประโยคนี้มันเกิดความชัดเจนและแสดงถึงเจตนาที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ นักเรียนครับ คำที่นำมาเติมเหล่านี้เรียกว่าคำช่วยกริยา ครูกำลังจะบอกนักเรียนสุดท้ายในตอนนี้ว่าตัวอักษรตัวพยัญชนะสีแดงที่คุณเน้นข้อความมาให้เนี่ยเมื่อนำมาเติมมันจะทำให้ประโยคประโยคนึงเนี่ยมีความชัดเจนขึ้นทั้งบอกปัจจุบันอดีตและอนาคตบอกการขอร้องการบังคับคำเหล่านี้คำนักเรียนเรียกว่าคำช่วยกริยานั่นเองมีหน้าที่มาช่วยกริยาให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นและเราจะมาสรุปร่วมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับนักเรียนว่าคำช่วยกริยาคืออะไร จากที่เราเรียนกันมานะครับคำช่วยกริยาเนี่ยเป็นคำที่ใช้ร่วมกับคำกริยาไม่สามารถปรากฏตามลำพังได้และไม่ใช่คำกริยานักเรียนย้อนกลับไปนะจำได้ไหมในช่วงที่ครูให้นักเรียนตัดข้อความหลังคำช่วยทิ้ง ตัวอย่างเช่นพวกเราจะกินข้าวพวกเราจะกินข้าวเนาะลองตัดหลังคำว่าจะทิ้งเหลือพวกเราจะอย่างเงี้ยแสดงว่าไม่สามารถปรากฏอย่างเดียวๆได้นะครับจึงเรียกว่าคำช่วยกริยานั่นเองนะครับต่อมาคำนักเรียนให้นักเรียนนะครับเรียงคำต่อไปนี้ให้เป็นประโยคที่สมบูรณ์นะครับแล้ววิเคราะห์ว่ามีคำใดบ้างนะครับในประโยคที่เป็นคำช่วยกริยาโอเคไหมครูจะมีแถบประโยคมาให้แต่ยังไม่ได้เรียงนะนักเรียนต้องเรียงเองพอเรียงเสร็จต้องบอกครูให้ได้ว่า คำใดเป็นคำช่วยกริยา ชุดที่หนึ่งครับมาแล้วจะอาหารแม่ทำเสร็จแล้วจับเวลาห้าวินาทีเรียงเลยครับ หมดเวลานะครับและคำตอบของประโยคนี้เมื่อเรียงใหม่จะได้ว่า แม่ทำอาหารจะเสร็จแล้วนักเรียนลองดูสิครับว่า คำไหนเป็นคำช่วยกริยาคำว่าอะไรเอ่ย แม่ทำอาหาร จะเสร็จแล้ว คำไหนเอ่ยคำไหนเอ่ยคำว่า คำว่าคำว่าจะนะครับครูมีอีกหนึ่งเทคนิคมาบอกเป็นวิชามารต้องใช้คำนี้นักเรียนอยากรู้ว่าคำไหนเป็นคำช่วยกริยานักเรียนลองค้นหาก่อนในหนึ่งประโยคเนี่ยนักเรียนค้นหาก่อนว่ามีคำไหนบ้างเป็นคำกริยาเช่น คำว่าทำกับคำว่าจะเรารู้อยู่แล้วว่าคำว่าทำกับคำว่าจะถูกไหม ถูกไหมครับเราลองตัด ตัดออกทีละคำแล้วอ่านถ้าคำไหนตัดปุ๊บแล้วประโยคอ่านได้สมบูรณ์ แสดงว่าตัวที่หายไปคือคำช่วยกริยาแต่ถ้าคำไหนตัดทิ้งปุ๊บแล้วประโยคมันไม่สมบูรณ์แสดงว่าตัวที่หายไปคือคำกริยาหลักลองดูนะเช่นครูทำตัดคำว่าทำทิ้ง เหลือแม่อาหารจะเสร็จแล้ว มันเป็นยังไงเหมือนเป็นประโยคบอกเล่าไปแล้วอะ แต่ถ้าครูตัดคำว่าจะทิ้งเหลือแม่ทำอาหารเสร็จแล้วเห็นหรือยัง แสดงว่าคำว่าจะตัดออกไปปุ๊บประโยคไม่ได้เปลี่ยนยังคงความหมายเดิมสละสลวยเหมือนเดิมเข้าใจง่ายเหมือนเดิมแสดงว่าตัวที่หายไปนั่นคือคำช่วยกริยาตัดออกได้ นะครับตัดออกได้จะมีหรือไม่มีก็ได้แต่ถ้ามีแล้วจะบ่งบอกความเป็นปัจจุบันอนาคต ทำแล้วหรือยังไม่ทำบอกเจตนาที่ชัดเจนขึ้นอ่ะมาดูข้อสอง ดื่มหมดเขานมต้องให้ขวดอ่าจับเวลาห้าวินาทีเรียงเลยครับ และคำตอบของประโยคที่สองเมื่อเรียงใหม่จะได้ เขาต้องดื่มนมให้หมดขวด เขาต้องดื่มนมให้หมดขวด เอ อันไหนเป็นคำช่วยกริยานะและคำตอบของประโยคที่สองก็คือคำว่าคำว่าต้องนั่นเองครับได้ไหมเอ่ยไม่ยากเนาะเราสรุปกันด้วยกิจกรรมเราไม่จำเป็นต้องสรุปด้วยคำข้อสอบเสมอไปสรุปด้วยกิจกรรมบ้างเพื่อผ่อนคลายอิริยาบถของเด็กๆจะได้ไม่เครียดกับการเรียนออนไลน์นะครับต่อมาครับชุดที่สามแม่จักรยานถีบมักทุกไปเย็นจับเวลาห้าวินาทีครับ หมดเวลาแล้วนะครับและคำตอบของประโยคที่สามจะเรียงใหม่ได้ว่าแม่มักไปถีบจักรยานทุกเย็น อะไรเป็นคำช่วยกริยาคำนั้นได้แก่ คำว่ามักนั่นเองนะครับเป็นไงบ้างเอ่ยทำได้ไหมครับไหวเนาะไหวนะครับ และชุดประโยคที่สี่นะครับนี้โค่นต้นไม้ถูกเมื่อวานเอ๊เมื่อเรียงใหม่เนี่ยจะได้ว่าอะไรไม่จับเวลาง่ายมากเรียงเลย แถมแถมแถมและคำตอบของชุดประโยคนี้ก็คือต้นไม้ถูกโค่นเมื่อวานนี้อะไรเอ่ยอะไรเอ่ยที่เป็นอะไรเป็นคำช่วยกริยาและคำตอบของชุดประโยคที่สี่ก็คือ คำว่าถูกนะครับต้นไม้ถูกโค่นเมื่อวานนี้นะครับ นักเรียนครับ นักเรียนคิดว่าคำช่วยกริยามีความสัมพันธ์กับคำกริยาอย่างไรบ้างให้นักเรียนประมวลความรู้ออกมาแล้วจดโน้ตสั้นๆในกระดาษหรือในสมุดของตนเองครูให้เวลาสิบวินาทีจับเวลานะครับ หมดเวลาแล้วนะครับนักเรียนและคำช่วยกริยากับคำกริยามีความสัมพันธ์กันดังต่อไปนี้นะครับแนวคำตอบก็คือคำช่วยกริยานะครับจะใช้ประกอบคำกริยาประกอบเพื่ออะไรล่ะประกอบเพื่อบ่งบอกความเป็นอดีตอนาคตหรือปัจจุบันเป็นการบอกการคาดคะเนเป็นการบอกการแสดงการขอร้องหรือการบังคับและสุดท้ายนะครับและยังบอกได้ว่าแสดงว่าเป็นผู้รับการกระทำนั่นเองนะครับและนี่คำนักเรียนคือการเรียนรู้เรื่องคำช่วยกริยาในวันนี้นะครับ นักเรียนลองสรุปอีกรอบสิครับว่าลักษณะสำคัญลักษณะเด่นลักษณะเฉพาะของคำช่วยกริยาเป็นอย่างไรครูให้เวลาสักห้าวินาทีก็พอนะครับเรื่องนี้ไม่ยากเนาะจับเวลาครับ เป็นอย่างไรบ้างครับเด็กๆสรุปได้ไหมเอ่ยสรุปแล้วนะครับคำช่วยกริยาเนี่ยเป็นคำที่ใช้ร่วมกับคำกริยา ไม่สามารถปรากฏได้ตามลำพังสังเกตตัวอักษรสีแดงนะเป็นการเน้นย้ำว่าไม่สามารถปรากฏได้ตามลำพังและไม่ใช่คำกริยานะครับซึ่งคำช่วยกริยาจะปรากฏอยู่หน้าคำกริยาเสมอนะครับเพื่อบ่งบอกความหมายของคำกริยานั้นให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งคือคำช่วยกริยา ต้องใช้ร่วมกับคำกริยา ไม่สามารถเกิดได้ตามลำพัง ต้องปรากฏอยู่หน้าคำกริยานั้นเสมอครับผม นักเรียนครับ และในวันนี้ครับเราก็เรียนรู้เรื่องคำช่วยกริยามาจนจบเนื้อหาของวันนี้แล้ว นักเรียนเป็นอย่างไรบ้างเอ่ยกับความรู้เรื่องคำช่วยกริยานะครับ ครูเชื่อว่าการเรียนรู้ที่จะประสบความสำเร็จนักเรียนต้องเกิดการทบทวน อย่าลืมกลับไปทบทวนและที่สำคัญเลย กลับไปเดาใจคุณครูประจักษ์สิว่าในคาบเรียนหน้าคุณครูประจักษ์จะสอนเรื่องอะไรต่อไปที่เกี่ยวข้องกับชนิดของคำในประโยค และพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ